สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับเอ่อที่ผมว่ามันใกล้ตัวแล้วก็ส่งผลกับหลายๆชีวิตมากเลย ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรามีตัวบทกฎหมายฉบับเต็มอยู่ตรงนี้เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือเอ่อจะมาแกะดูแก่นสำคัญกัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายนี้เขาอยากจะคุ้มครองใคร มีกลไกพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมทำไมต้องมีกฎหมายเรื่องนี้โดยเฉพาะขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ กฎหมายฉบับนี้เอ่อต้องบอกว่ามีความพิเศษเฉพาะตัวจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าแนวทางหลักเนี่ยไม่ได้มุ่งไปที่การลงโทษอย่างเดียวเหมือนคดีอาญาทั่วไป ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่ว่าให้ความสำคัญมากเลยกับเรื่องการแก้ไข การฟื้นฟู แล้วก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้ด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เอ่อแตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คำถามแรกเลย ที่หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยถึงต้องมีกฎหมายแยกออกมาเป็นฉบับเฉพาะเลยครับ ทั้งที่เราก็มีเอ่อประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วนี่ครับ
ค่ะ คือเหตุผลสำคัญนะคะที่ตัวกฎหมายเองระบุไว้ท้ายพรบเลยก็คือ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนซับซ้อนกว่าเอ่อคดีอาชญากรรมทั่ว ๆ ไปอะค่ะ เพราะมันเกิดขึ้นระหว่างคนใกล้ชิดกันมากๆ มีความสัมพันธ์เอ่อเกี่ยวโยงกันอยู่ การที่เราจะเอากฎหมายอาญาซึ่งมันเน้นเรื่องการลงโทษเป็นหลักเนี่ยมาใช้ตรงๆ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไปนะคะ อาจจะยิ่งทำให้เอ่อปัญหามันบานปลาย หรือว่าได้แก้ที่สาเหตุจริง ๆ กฎหมายฉบับนี้ก็เลยถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนเครื่องมือที่มันยืดหยุ่นกว่าค่ะ เน้นเรื่องการปกป้องผู้เสียหายคือเหยื่อ แล้วก็ให้โอกาสผู้กระทำได้ปรับปรุงตัว แล้วก็พยายามเยียวยาความสัมพันธ์ในครอบครัวควบคู่กันไป
อืม ฟังดูเหมือนพยายามจะแก้ปัญหาให้มันครบวงจรมากขึ้น ไม่ใช่แค่จับคนผิดมาลงโทษอย่างเดียว แล้วคำว่าความรุนแรงในครอบครัวที่กฎหมายนี้พูดถึงนี่ มันหมายถึงอะไรได้บ้างครับ แค่เรื่องเอ่อทำร้ายร่างกาย ตบตีอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ กว้างกว่านั้นเยอะเลย ในมาตรา สาม นะคะ เขานิยามไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า คือการกระทำใด ๆ ก็ตามที่มีเจตนา มุ่งจะให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย จิตใจหรือสุขภาพ หรือแม้กระทั่งการกระทำโดยเจตนาที่เออมันน่าจะก่อให้เกิดอันตรายแบบนั้นได้ ก็ถือว่าเข้าข่ายนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการบังคับ หรือว่าการใช้อำนาจครอบงำโดยไม่ชอบ คือผิดคลองธรรม ให้คนในครอบครัวต้องทำหรือไม่ทำหรือยอมรับการกระทำบางอย่าง
อ๋อ
สรุปง่ายๆ ก็คือครอบคลุมทางเรื่องร่างกาย เรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องการใช้อำนาจในทางที่ผิดด้วยค่ะ แต่มีจุดสำคัญนิดนึงคือกฎหมายนี้ไม่รวมการกระทำโดยประมาทนะคะ ต้องมีเจตนาค่ะ
อ๋อ ครับครับต้องมีเจตนา ครอบคลุมไปถึงจิตใจ การใช้อำนาจกดขี่ด้วย แบบนี้เอ่อขอบเขตของคำว่าบุคคลในครอบครัว ที่กฎหมายนี้คุ้มครองนี่คือใครบ้างครับ
มรสกันตามกฎหมายเท่านั้น แต่รวมไปถึงคู่สมรสเดิม หรือคนที่เคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยา แม้จะไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม แล้วก็แน่นอนว่ารวมถึงบุตร บุตรบุญธรรม สมาชิกคนอื่น ๆ ในครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ รวมไปถึงบุคคลใด ๆ ที่ต้องพึ่งพาอาศัย แล้วก็อยู่ในครัวเรือนเดียวกันด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างเช่น
ก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่มาอยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งคนรับใช้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็ต้องพึ่งพิงเจ้าของบ้าน แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวตามกฎหมายนี้ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมองที่ความเป็นครัวเรือนเดียวกัน การพึ่งพิงกันเป็นหลักด้วย ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นจริง ๆ กฎหมายนี้กำหนดบทลงโทษไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในมาตรา สี่ นะคะกำหนดโทษไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริง ผู้กระทำก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
หก เดือนกับ หกพัน บาท แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจมากที่เราคุยกันตอนต้นคือ กฎหมายบอกว่าความผิดตามมาตรา สี่ เนี่ยเป็นความผิดอันยอมความได้ ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงครับ แล้วมันต่างจากคดีอาญาทั่วไปที่เราได้ยินกันยังไง
ค่ะคำว่าความผิดอันยอมความได้เนี่ยนะคะ หมายความว่าคดีในส่วนนี้นะคะ เฉพาะส่วนของพรบฉบับเนี้ยสามารถยุติลงได้ถ้าหากผู้เสียหายไม่ติดใจจะเอาความ หรือว่าคู่กรณีสามารถตกลงกันได้ ไม่จำเป็นต้องให้ศาลพิพากษาลงโทษเสมอไป ซึ่งเจตนารมณ์ก็คือเปิดช่องให้มีการประนีประนอมกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้นั่นเองค่ะ
อืม
แต่ตรงนี้มีข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการยอมความตามพรบนี้เนี่ย มันไม่ได้ลบล้างความผิดตามกฎหมายอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นควบคู่กันไปนะคะ
หมายความว่ายังไงครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าการกระทำรุนแรงนั้น มันเข้าข่ายเป็นการทำร้ายร่างกายสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าห้า ด้วย แม้ว่าคู่กรณีจะยอมความกันในคดีความรุนแรงในครอบครัวตามพรบนี้ได้ แต่ความผิดฐานทำลายร่างกายสาหัส ซึ่งเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ อันนั้นก็ยังต้องดำเนินคดีต่อไปตามปกตินะคะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ คือยอมความได้แค่ในกรอบของกฎหมายนี้ แต่ถ้าการกระทำเดียวกันนั้น มันผิดกฎหมายอาญาข้อหาอื่นที่ยอมความไม่ได้ด้วย อันนั้นก็ยังต้องว่ากันไปตามกฎหมายนั้นๆ ต่อไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ๆ ใครมีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้บ้างครับ
ตามมาตรา ห้า นะคะ กฎหมายเปิดกว้างมากเลยค่ะ คือตัวผู้ถูกกระทำเอง แน่นอนว่าแจ้งได้ หรือใครก็ตามที่พบเห็นเหตุการณ์ หรือแม้กระทั่งแค่ทราบเรื่องก็สามารถไปแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เลย ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนี้ ก็อาจจะเป็นตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพม หรือพนักงานฝ่ายปกครองที่รัฐมนตรีแต่งตั้งนะคะ
แล้ววิธีการแจ้งล่ะครับ ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แจ้งด้วยหลายวิธีมาก ๆ จะบอกด้วยวาจา เขียนเป็นหนังสือ โทรศัพท์แจ้ง หรือแม้แต่ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น อีเมล หรือผ่านแอปพลิเคชัน ถ้ามีก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วเอ่อคนที่ไปแจ้งคนที่ไปเห็นเหตุการณ์แล้วอยากช่วยเนี่ยเขาจะปลอดภัยไหมครับ กฎหมายมีการคุ้มครองอะไรให้เขาบ้างหรือเปล่า
มีการคุ้มครองค่ะ อันนี้สำคัญมาก มาตรา ห้า วรรคสองระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าการแจ้งนั้นเป็นการแจ้งโดยสุจริต คือไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งหรือแจ้งเรื่องเท็จนะคะ ผู้แจ้งจะได้รับความคุ้มครอง คือต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญา แล้วก็ทางปกครองเลยค่ะ อันนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้คนในสังคมกล้าที่จะช่วยเหลือกันเมื่อพบเห็นความรุนแรงนะคะ
อืม ดีเลยครับ เป็นหลักประกันให้คนกล้าแจ้ง พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุแล้ว ขั้นตอนต่อไปเขาจะทำอะไรต่อได้บ้างครับ
ค่ะ พอได้รับแจ้งแล้ว มาตรา หก ก็ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เขาสามารถเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้เสียหาย ผู้ถูกกล่าวหาหรือพยานคนอื่น ๆ ได้ทันที แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีอำนาจที่จะจัดให้ผู้ถูกกระทำได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์ หรือถ้าเห็นว่าจำเป็น ก็สามารถประสานงานเรื่องการปรึกษาจิตแพทย์ นักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ได้เลย
อ๋อ คือเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าผู้ถูกกระทำต้องการจะดำเนินคดี พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการร้องทุกข์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาให้ด้วยค่ะ
ฟังดูมีการตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วเรื่องระยะเวลาล่ะครับ มีกำหนดไหมว่าต้องแจ้งหรือร้องทุกข์ภายในกี่วันหลังจากเกิดเหตุ
มีกำหนดค่ะ ในมาตรา เจ็ด นะคะกำหนดว่าการร้องทุกข์ตามพรบนี้ต้องทำภายใน สาม เดือน นับแต่วันที่ผู้ถูกกระทำอยู่ในวิสัย และมีโอกาสที่จะแจ้งหรือร้องทุกข์ได้
สาม เดือน ถ้าเกินจากนั้นล่ะครับ
ถ้าเกิน สาม เดือน คดีในส่วนของความผิดตามพรบนี้ก็จะถือว่าขาดอายุความค่ะดำเนินคดีในส่วนนี้ไม่ได้แล้ว แต่ถึงแม้คดีจะขาดอายุความไปแล้ว ผู้ถูกกระทำก็ยังสามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อขอให้มีคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมายว่าด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวได้อยู่ดีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าหมดหนทางช่วยเหลือไปเลย
อ๋อ โอเคครับ คือถึงจะฟ้องร้องตามพรบนี้ไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังมีช่องทางอื่นในการขอความคุ้มครองจากศาลได้อยู่ แล้วในกระบวนการสอบสวนหลังจากรับแจ้งเหตุแล้วมีอะไรที่มันเอ่อแตกต่างหรือพิเศษไปจากคดีอาญาทั่วไปอีกไหมครับ
มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความรวดเร็ว มาตรา แปด เนี่ยกำหนดให้พนักงานสอบสวนต้องรีบดำเนินการสอบสวน แล้วก็ส่งสำนวนพร้อมความเห็นไปให้อัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับแต่ได้ตัวผู้กระทำผิดมา
สี่สิบแปด ชั่วโมงเร็วมากนะครับ
ใช่ค่ะ เร็วกว่าคดีปกติมาก แม้ว่าในทางปฏิบัติอาจจะมีการขอผัดฟ้องได้บ้างตามความจำเป็นนะคะ แต่เจตนารมณ์คือต้องการให้กระบวนการมันรวดเร็ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็สะท้อนความใส่ใจของกฎหมายฉบับนี้คือ ตอนสอบปากคำผู้ถูกกระทำนะคะ กฎหมายบังคับเลยนะคะว่าโดยหลักแล้วต้องจัดให้มีจิตแพทย์ นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ หรือบุคคลที่ผู้ถูกกระทำร้องขอ อยู่ร่วมในการสอบปากคำด้วยเสมอ
อ๋อ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของผู้ถูกกระทำในระหว่างการให้ปากคำนะคะ ยกเว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ ที่ไม่สามารถรอได้ อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นไป ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า กฎหมายให้ความสำคัญกับผลกระทบทางด้านจิตใจของผู้ถูกกระทำอย่างมากค่ะ
โห อันนี้ถือว่าละเอียดอ่อนแล้วก็ใส่ใจผู้ถูกกระทำมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วเหมือนผมเคยได้ยินว่ามีเรื่องการห้ามเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้อยู่ในมาตรา เก้า ซึ่งบัญญัติไว้ค่อนข้างเข้มงวดมาก คือห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ให้ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือบุคคลทั่วไป ลงพิมพ์ โฆษณา หรือเผยแพร่ด้วยวิธีอื่นใด ซึ่งภาพเรื่องราวหรือข้อมูลใด ๆ ที่เอ่อมันน่าจะทำให้ผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำในคดีความรุนแรงในครอบครัว ตามพรบนี้ได้รับความเสียหายหรืออับอายได้
และถ้ามีคนฝ่าฝืนล่ะครับ
มีบทลงโทษที่ค่อนข้างหนักเลยค่ะ คือจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ก็เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของคู่กรณี แล้วก็ป้องกันการตีตราจากสังคม หรือที่เรียกว่า secondary victimization นะคะ
ครับ เป็นมาตรการที่สำคัญและจำเป็นมากในเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ ทีนี้นอกจากเรื่องการดำเนินคดีตามปกติแล้ว ถ้าผู้ถูกกระทำต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน หรือการคุ้มครองในระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สุดล่ะครับ กฎหมายมีทางออกให้ไหม
มีค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดเด่นมาก ๆ ของกฎหมายฉบับนี้เลย เรียกว่ามาตรการหรือวิธีการเพื่อบรรเทาทุกข์การชั่วคราว ซึ่งอยู่ในมาตรา สิบ ค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะคะ สามารถใช้อำนาจออกคำสั่งเหล่านี้ได้เองเลย ก่อนที่เรื่องจะไปถึงศาลด้วยซ้ำหรือแม้จะยังไม่มีคำร้องขอจากผู้เสียหายก็ตาม เพื่อให้การช่วยเหลือมันทันท่วงทีนะคะ
โห ออกคำสั่งได้เองเลย คำสั่งพวกนี้มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ อาจจะสั่งให้ผู้กระทำผิดเนี่ยไปรับการตรวจรักษาจากแพทย์หรือจิตแพทย์ สั่งให้ชดใช้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ถูกกระทำหรือสั่งห้ามไม่ให้ผู้กระทำผิดเข้าใกล้ที่พักอาศัย หรือเข้าใกล้ตัวบุคคลในครอบครัว หรืออาจจะกำหนดวิธีการดูแลบุตรเป็นการชั่วคราวก็ได้ค่ะ
อืม เป็นมาตรการที่ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เพื่อให้เป็นไปตามหลักการตรวจสอบถ่วงดุลนะคะ เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งตามมาตรา สิบ ไปแล้วเนี่ย ก็มีหน้าที่ต้องรีบเสนอคำสั่งนั้นต่อศาลที่มีเขตอำนาจ ซึ่งก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ เพื่อให้ศาลพิจารณาเห็นชอบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งศาลก็มีอำนาจที่จะยืนยันตามคำสั่งนั้น หรือจะแก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือเพิกถอนคำสั่งนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วตัวศาลเองล่ะครับ มีอำนาจออกคำสั่งแบบนี้ได้โดยตรงไหม
มีค่ะ ในระหว่างการสอบสวนหรือการพิจารณาคดีของศาลเอง ศาลก็มีอำนาจที่จะออกคำสั่งเพื่อกำหนดมาตรการ หรือวิธีการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวเหล่านี้ได้โดยตรงเลย ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งผู้มีส่วนได้เสียก็สามารถอุทธรณ์คำสั่งเหล่านี้ได้ภายใน สามสิบ วันนะคะ แต่คำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในเรื่องนี้ถือว่าเป็นที่สุดค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเอ่อสมมุติว่ามีคำสั่งออกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของพนักงานเจ้าหน้าที่หรือของศาลแล้วมีคนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพวกนี้ล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
มีบทลงโทษทางอาญาเพิ่มเติมค่ะ ถ้าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา สิบ นะคะ โทษคือจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สามพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งศาลตามมาตรา สิบเอ็ด อันนี้โทษจะหนักขึ้นค่ะ เป็นจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับ ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อหัวใจสำคัญหรือเป็นปรัชญาหลักของกฎหมายฉบับนี้เลยก็ได้ คือเรื่องของทางเลือกอื่น แทนการลงโทษจำคุกหรือปรับ ตรงนี้เป็นยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือแนวคิดหลักที่ทำให้กฎหมายนี้แตกต่างจริง ๆ ค่ะ มาตรา สิบสอง นะคะ ให้อำนาจศาลไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามมาตรา สี่ จริง แต่ศาลเห็นว่าการลงโทษจำคุกหรือปรับ อาจจะไม่เป็นประโยชน์ หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของครอบครัวนั้นๆ ศาลก็มีดุลพินิจที่จะไม่พิพากษาลงโทษจำคุกหรือปรับก็ได้ค่ะ
อ้าวแล้วจะทำยังไงแทนครับ
ศาลสามารถเลือกใช้วิธีการอื่นแทนได้ค่ะ ซึ่งมีหลากหลายมาก เช่น สั่งให้ผู้กระทำผิด เข้ารับการอบรม ให้คำปรึกษา หรือเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูทางด้านจิตใจ หรือเปลี่ยนพฤติกรรม หรืออาจจะสั่งคุมความประพฤติ สั่งให้ชดใช้เงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย สั่งให้ทำงานบริการสังคม หรือออกคำสั่งห้ามไม่ให้กระทำการบางอย่างที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงได้อีก หรือให้ทำทันบนว่าจะไม่กระทำผิดซ้ำอีกก็ได้ค่ะ เกี่ยวข้องอย่างมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากๆของมาตรา สิบสอง วรรคสองนะคะ คือกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าก่อนที่จะมีการยอมความหรือถอนฟ้องกันได้เนี่ย ให้พนักงานสอบสวนหรือศาลแล้วแต่กรณีนะคะ จัดให้มีการทำบันทึกข้อตกลงเบื้องต้นก่อน ซึ่งในบันทึกข้อตกลงนั้นอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไข ให้ผู้กระทำผิดต้องไปปฏิบัติตามวิธีการฟื้นฟูต่างๆ ที่เราพูดถึงในวรรคแรกด้วยก็ได้ค่ะ
หมายความว่า
หมายความว่าไม่ใช่แค่ตกลงกันปากเปล่าว่าจะยอมความแล้วก็จบเรื่องกันไปนะคะ แต่อาจจะมีเงื่อนไขผูกมัดว่า คุณผู้กระทำผิดต้องไปเข้ารับการบำบัดหรือต้องไปรับคำปรึกษา หรือต้องทำตามเงื่อนไขอื่น ๆ พอทำตามเงื่อนไขในข้อตกลงนั้นครบถ้วนแล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องในส่วนของพรบนี้ ถึงจะระงับไป คือยอมความได้สมบูรณ์หรือถอนฟ้องได้จริง ๆ ค่ะ
อื ม
แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในบันทึกข้อตกลงนั้น ก็อาจจะถูกนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปได้ค่ะ
โอ้โห อันเนี้ยเหมือนเป็นเอ่อเป็นหลักประกันเลยนะครับ ว่าการยอมความมันต้องมาพร้อมกับการแก้ไขปรับปรุง จริง ๆ ไม่ใช่แค่การจบเรื่องไปเฉยๆ สุดยอดเลยครับ แล้วเรื่องการไกล่เกลี่ยล่ะครับ เห็นว่ากฎหมายนี้ก็ให้ความสำคัญมากๆด้วย
ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ในมาตรา สิบห้า นี่ระบุไว้ชัดเจนมากนะคะว่า ให้ศาลพยายามเปรียบเทียบให้คู่ความได้ยอมความกันในทุกขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาเลย โดยเป้าหมายหลักที่กฎหมายเน้นย้ำคือ ต้องมุ่งถึงความสงบสุข และการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเป็นสำคัญค่ะ แต่การไกล่เกลี่ยนั้นก็ต้องอยู่บนหลักการที่สำคัญอื่น ๆ ด้วย เช่น ต้องคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกกระทำไม่ใช่ยอมความไปทั้งที่เขายังไม่ปลอดภัย ต้องพยายามรักษาการสมรสไว้ถ้ายังเป็นไปได้ ต้องคำนึงถึงสวัสดิภาพของบุตรเป็นอันดับแรก แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจ และความปรองดองกันในครอบครัวค่ะ
มีเครื่องมือหรือกลไกอะไรมาช่วยในการไกล่เกลี่ยเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ มาตรา สิบหก ก็เปิดช่องไว้นะคะว่าเพื่อให้การไกล่เกลี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย พนักงานเจ้าหน้าที่หรือศาลสามารถที่จะตั้งผู้ประนีประนอมขึ้นมาช่วยได้ ซึ่งผู้ประนีประนอมนี้ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพนับถือ หรืออาจจะเป็นบุคคลอื่นที่ศาลเห็นสมควร หรืออาจจะมอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานด้านสังคมสงเคราะห์ เข้ามาช่วยเป็นคนกลางในการพูดคุย ให้คำปรึกษา เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เรียกได้ว่ามีเครื่องมือ มีกระบวนการที่หลากหลายมากๆจริง ๆ เพื่อพยายามจะประคับประคองสถาบันครอบครัว ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาความรุนแรงอย่างจริงจังนะครับ แล้วเอ่อหน่วยงานไหนครับที่เป็นเจ้าภาพหลักหรือรับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนกฎหมายฉบับนี้
หน่วยงานหลักการที่กฎหมายระบุไว้ในมาตรา สิบสาม และมาตรา สิบแปด นะคะ ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าพมนะคะพมมีหน้าที่สำคัญในการจัดให้มีระบบงานเพื่อสนับสนุนการบังคับใช้มาตรการต่างๆ ตามพรบนี้ ทั้งเรื่องการบรรเทาทุกข์ การฟื้นฟู การไกล่เกลี่ยต่างๆ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมก็เป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ มีอำนาจในการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกกฎกระทรวงหรือระเบียบต่างๆ ที่จำเป็นค่ะ
แล้วมีการติดตามประเมินผลไหมครับว่ากฎหมายนี้พอเอามาใช้แล้ว มันได้ผลดีแค่ไหน มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
มีการติดตามผลค่ะ มาตรา สิบเจ็ด กำหนดให้กระทรวงพมนะคะ มีหน้าที่ต้องจัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับสถิติคดีความรุนแรงในครอบครัวจำนวนคำสั่งบรรเทาทุกข์ที่ออกมา การฝ่าฝืนคำสั่งเหล่านั้น แล้วก็จำนวนคดีที่สามารถไกล่เกลี่ยยอมความกันได้สำเร็จ เพื่อรวบรวมข้อมูลเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาทราบเป็นประจำทุกปีค่ะ อันนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพรวมของการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขในอนาคตได้ค่ะ
ครับ
จากที่เราเจาะลึกคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฉบับนี้เนี่ยมีความพยายามอย่างมากจริง ๆ ที่จะหาจุดสมดุล คือทั้งปกป้องคุ้มครองผู้เสียหาย แล้วก็ให้โอกาสผู้กระทำผิดได้แก้ไขปรับปรุงตัว แล้วก็ในขณะเดียวกัน ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นกฎหมายที่มีเจตนารมณ์ที่ดี แล้วก็มองปัญหาความรุนแรงในครอบครัวอย่างรอบด้านจริง ๆ นะคะ คือใช้เครื่องมือที่หลากหลายมากกว่าแค่การลงโทษทางอาญาแบบเดิมๆ มีทั้งมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนเฉพาะหน้า มีการเน้นกระบวนการฟื้นฟูบำบัดในระยะยาว แล้วก็มีการส่งเสริมกระบวนการไกล่เกลี่ยอย่างจริงจัง ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนความพยายามที่จะแก้ปัญหาที่รากเหง้าที่ต้นตอของความรุนแรงในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งของการใช้กฎหมายเพื่อจัดการกับปัญหาทางสังคมที่มันเอ่อละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่อาจจะชวนให้เราได้คิดกันต่อค่ะ จะเป็นเรื่องของความท้าทายนะคะ ในการที่จะนำเอาเจตนารมณ์ที่ดีเยี่ยม แล้วก็กลไกต่างๆ ที่ออกแบบมาอย่างดีเหล่านี้เนี่ยมาปรับใช้จริงในทางปฏิบัติ ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์ได้สูงสุดในทุกๆ กรณี จะมีอุปสรรคอะไรบ้างในการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งทัศนคติของคนในสังคมเอง ต่อแนวทางที่เน้นการฟื้นฟูมากกว่าการลงโทษแบบที่เราคุ้นเคยกันมา เรื่องเหล่านี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะคะ เพื่อให้กฎหมายดีๆ แบบนี้สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้อย่างแท้จริงค่ะ
เป็นประเด็นคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อไปจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลทำให้เราเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ได้กระจ่างแจ้งมากขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ